สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Achi Channel นะครับ วันนี้อาชิจะมารีวิวนี่เลยนะครับนี่ IMILAB นะครับ Pro A1 นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ อาชิเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวไปพร้อมกันเลยนะครับนี่ สั่งใน flash sale นะทุกคนมันจะเหลือ1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ซื้อนี้เพิ่มนะครับ ซื้อเมมเพิ่ม ตัวนี้จุได้ 256 จิกเลยนะ แต่อาทิสั่งมาแค่ 16 จิก นะครับ นี่ เป็นตัวกล้องนะครับ ความละเอียด 2K เลยนะครับ 3 ล้านพิกเซลหรือถ้าจำไม่ผิดนะ นี่มีแบบว่าถ้าเสียงร้องแล้วมันจะแจ้งเตือนไปที่มือถือด้วยนะครับ กล้อง 360 องศาเลยนะครับ รับประกันศูนย์ 12 เดือนนะครับผม เดี๋ยว แกะ มาเราแกะไปพร้อมกันเลยนะครับเพิ่มในกล่องก็จะมี ใบรับประกันเหรอ ทำไมบอกว่ารับประกันศูนย์2 ปี แต่อันนี้บอก เอ้ย รับประกันที่ซื้อมา1 ปี อ๋อกับทางร้าน แต่อันนี้บอกว่า2 ปีเหรอ ในกล่องก็จะมีนะครับ มีตัวกล้อง นี่ จื้อน่ารักไหมทุกคน หมุนได้หมุนได้ มันหมุนอย่างเงี้ย360 องศา แล้วก็ขึ้นลง 90 องศานะครับ อันนี้คือที่ใส่การ์ดหน่วยความจำนะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ เป็นลำโพงนะครับ พวกลำโพงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในด้านล่างนะครับ นี่ผมมีอันนี้ปุ่มรีเซ็ตเห็นไหม อันนี้ช่องเสียบนะครับ ในกล่องก็จะมี เดี๋ยวนะ มีฐานยึดนะครับที่ต่อกับตรงนี้ ที่ก้นของกล้องนะครับเราก็จะมีสายให้นะครับ สายเป็น USB นะครับ USB นี่ นะครับ ต่อกับอะแดปเตอร์ของมือถือก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในนี้ก็จะมี แล้วก็มีน็อตให้2ตัวนะครับไว้กับ ยึดฐานนะครับ กรึบแล้วก็หมุนกรึบ นะครับ ตัวกล้องน้ำหนักเบานะครับนี่ น้ำหนักอยู่ที่211กรัมนะครับ กว้าง นะครับ160คูณ90คูณ90มิลลิเมตรนะครับผมอาชีพได้ใส่นี่ ใส่การ์ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ เป็นกล้องแสดงผล เป็นภาพสีในช่วงตอนกลางคืนด้วยนะครับนี่ดีมากเลยนะครับทำงานเงียบมากเลยนะครับกับ Wi-Fi 2.4 นะครับผม แล้วก็มีระบบ AI นะครับสามารถที่จะแยกบุคคลสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งของนะครับ เพื่อแจ้งเตือนไปที่มือถือของเรานะครับ ดูผ่านมือถือได้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ดีมากเลยกับกล้อง 3 ล้านพิกเซลนะครับ หรือ 2K นั่นเองนะครับ สามารถที่จะอัปเดต Firmware ได้นะครับ เป็น Global Version นะครับใช้ในโซนไทม์ประเทศไทยได้เลยนะครับผม กับรับประกันศูนย์ 12 เดือนนะครับผมสามารถใช้กับแอป Mi Home ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับอาชิซื้อผ่าน Shopee มานะครับ ในราคา 1,000 เกือบ 1,200 บาทนะครับ นี่ มันหมุนขึ้นลงนะครับทุกคน แล้วก็หมุนได้ตลอด เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดีกว่า สายยาวเหมือนกันนะทุกคน สายน่าจะ2 เมตรกว่านะ นี่เรียบร้อย เขาก็จะหมุน
Scan QR code to pair the device. Waiting for connection.
เขาก็จะสั่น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 แล้วก็จะหมุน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  พอดีแอป Mi Home มันอยู่ในเครื่องที่ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวชีต้องขอแบบลองไปใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ ว่า
Waiting for connection.
มันใช้งานเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วิธีใช้งานเป็นยังไงนะครับ วันนี้อาชีก็จะมารีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับ นี่น่ารัก เฮ้ยเสียงดังเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวไปลองใช้งานก่อนนะครับ ยังถ้าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคน
Waiting for connection.
นี่มันบอกให้ต่อแล้ว
For connection. QR code scanned successfully. Connecting. Please wait. Connection to Wi-Fi completed. Pairing to account completed. Device online.
นี่นะครับ เราก็เลือกห้องได้เลยนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถจะดูได้เลยบันทึกวิดีโอถ่ายภาพ ขยับกล้องได้หมดเลยนะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับ หมุนได้นะครับ ส่งเสียงก็ได้นะครับ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วดีกว่านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ